อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ทุกๆวันเลยค่ะ มาเจอเจอกับเรากันได้นะคะสุขุมวิท สิบสอง แห่งนี้ค่ะ Life Policy Center นะคะ นี่ดูอินเตอร์มากนะคะ ตั้งอยู่ที่แห่งนี้ค่ะ ศูนย์นโยบายมีชีวิตนะคะ มาเจอเจอกับเราค่ะ ทุกๆ หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เกี่ยวกับนโยบายต่างๆ ที่เราจะกล้านำเสนอเนี่ยก็คือว่าพรรคใหญ่ๆที่เขาไม่กล้านำเสนอกันเนี่ย เราเป็นพรรคของคนตัวเล็กก็จริงนะคะ แต่เราคิดการใหญ่อย่างแน่นอน และเป็นปัญหาที่เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแก้นะคะ ให้เป็นระยะยาวยั่งยืนถาวรต่อไปนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดผ่านทางสองช่องทางค่ะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าเพื่อชาตินี้นะคะ และเราเดี๋ยวสักประมาณสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาบอกกล่าวกันทุกวันว่าเราจะมีการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการนะคะ ที่แห่งนี้ค่ะ สุขุมวิท สิบสอง Life Policy นะคะ แน่นอนว่าจะจะมีการแนะนำเกี่ยวกับปัญหาตีแผ่เลยค่ะ ปัญหาทุกๆอย่างทุกๆด้านที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในตอนนี้ประเทศชาติของเรานะคะ เกิดอะไรบ้าง และมาชำแหละออกมาเป็นนโยบายโดย สี่สิบ กว่านโยบายของพรรคเพื่อชาติ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงการต่างประเทศนะคะ การแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนทำยังไง ว่าด้วยเรื่องของเด็กเยาวชน สิทธิมนุษยชน การเกษตรนะคะ การเมืองต่างๆ เราจะบีบแคบให้เข้าใจง่ายๆ ในศูนย์ต่างๆ เหล่านี้แบ่งเป็นเฮาส์ตอนๆไปนะคะ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืน น้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากเกิดเป็นวนลูปแบบนี้ตลอดในทุกๆปี พี่น้องชาวเกษตรกรจะลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่เพียงแค่นโยบายอย่างยั่งยืนของเรา เราจะมีแผนบริหารจัดการน้ำให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ ถัดไปเฮาส์สุดท้ายค่ะ ว่าด้วยเรื่องของ Save Bangkok สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศเรา ไม่ใช่เพียงแค่ Save Bangkok นะคะ Save Thailand ก็ต้องตามมาด้วยนะคะ อย่างเช่นที่ได้มีการยกตัวอย่างไปก็คือปัญหาฝุ่นควันที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ปาเข้าไป หนึ่งร้อย กว่าเกือบจะ สองร้อย แล้วนะคะ เชียงใหม่นี่ติดอันดับหนึ่งของโลก มันเป็นเรื่องที่โอละพ่อและตกตะลึงมากที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฝุ่นควันในประเทศของเราเนี่ยมันจะสูงระดับอันดับหนึ่งของโลกเป็นไปได้ยังไงนะคะ เราจะมีการทำเป็นแบบจำลองนะคะ ให้พี่น้องที่มาเยี่ยมเยือนของพรรคเพื่อชาติของเราเนี่ยได้เห็นถึงปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาทางออกที่ไม่ให้กรุงเทพนั้นเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ เกิดฝุ่นควันและน้ำท่วมในภายภาคหน้านะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วแล้วมาเจอเจอกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ ที่ Facebook ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ YouTube นะคะ สองแพลตฟอร์มค่ะ เพื่อชาตินี้ติดตามกันเยอะๆ แล้วมาเจอเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ